เมื่อวานนี้ครับสี่คู่หน้าช่องก็ต้องบอกว่าหลุดเพียงแค่ตัวเดียวครับสำหรับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับที่ทำได้เพียงแค่ชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแต่ที่เหลือเนี่ยมาหมดเลยทั้งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับไหนจะเป็นทางยูนิยงแซงกินลุนและอีกหนึ่งคู่ที่พี่เข้มจับไปให้นะผมอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมสเปอร์ครับก็ได้ยิ้มหวานถึงสามตัวเลยนะผมเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วฝากไว้อย่างหนึ่งแล้วกันใครที่ชอบต้องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและใครที่อยากได้มากกว่านี้ครับอย่าลืมนะผมทางเข้าหน้าช่องมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับจะมารับตัว เอส วี พี หรือจะเป็นบอลงานครับบอลสายสดนะครับผมที่พี่เข้มจัดให้ทุกๆวันอยู่แล้วนะผมมาเข้ากลุ่มกับเราได้นะครับผมมาเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับแล้ววันนี้ครับที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสี่คู่เลยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับวันนี้ต้องเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางแอตเลติโกมาดริดครับแน่นอนครับว่าคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดในทางลิเวอร์พูลครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยลิเวอร์พูลครับบุกไปเยือนตาหมีครับก็ชนะด้วยสกอร์ สามสอง ครับหรือเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูลครับมาตรฐานดีมากๆครับในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมดสี่เกมนะครับผมก็ชนะถึงสี่เกมเลยและตั้งแต่การที่ชนะบอร์นมัธครับนิวคาสเซิลอาร์เซนอลครับและล่าสุดครับก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะผมมาชนะทางเบอร์ลี่นะครับผมในช่วงของต่อเวลานี่เองได้จุดโทษนั่นเองนะครับก็ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับกับการกับทีมอย่างทางแอตเลติโกมาดริดครับแข่งขันมาทั้งหมดสี่เกมครับในศึกลาลิกาสเปนเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวคือการที่ชนะบีริวนัดล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับไปเสมออาราเบสเสมอเลเช่ครับในนัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้เอสปันยอนครับโดยรวมแล้วต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มนะผมทีมอย่างทางลิเวอร์พูลเดี๋ยวดูเหนือกว่าเยอะมากครับแน่นอนครับว่าในเรื่องตัวความพร้อมครับทางลิเวอร์พูลมาแน่นเลยนะครับผมทั้งฟลอเรนเวิร์ดนะครับผมทั้งโคดี้กักโปครับซาร่าและกาเฟนแบกครับหรือจะเป็นทางโดมินิกโซบอสไลน์ครับนะวันนี้อาจจะใช้อีซักด้วยนะผมมารอลุ้นกันว่าเลือกใช้ไหมนะผมตัวแนวรับเนี่ยทั้งโกนาเต้ฟานไดนะผมเคอร์เคสแล้วก็ฟิมปงนะผมความพร้อมมาแน่นมากๆกับการทางแอตเลติโกมาดริดครับก็ความพร้อมก็ถือว่าแน่นเหมือนกันนะผมนำทัพมาด้วยซิเมโอเน่ครับคอนเนอร์กาลเกอร์ครับไหนเป็นทางอองตวนกรีซมันน์นะผมฮูลี่วันนี้ก็พอความพร้อมก็ถือว่าดูดีทั้งคู่แต่แน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานและฟอร์มณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าทางลิเวอร์พูลแอบดูเหนือกว่าจริงครับและกระแสเปิดมาครับลิเวอร์พูลบังคับชนะสองประตูเพื่อได้ยิ้มหวานแน่นอนว่ากระแสของทางลิเวอร์พูลแอบเปิดมาแรงมากๆครับแต่แน่นอนว่ากับการที่เล่นในแอนฟิลด์ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลวันนี้จะทำได้แน่นอนครับมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะนัดแรกได้ครับแต่รอลุ้นว่าจะถึงประตูที่สองไหมยังไงวันนี้ก็ต้องเลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลเท่านั้นครับจิ้มที่ทางหงแดงลิเวอร์พูลได้เลยนะครับผมสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองครับเป็นเสือปะทะสิงห์ครับเป็นทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสิงห์บลูเชลซีเองนะครับแน่นอนครับว่าคู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกครับชนะทางเชลซีได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมก็นัดแรกเนี่ยชนะไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ครับแล้วก็ไปเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะด้วยสกอร์ สี่หนึ่งนั่นเองนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีมากๆครับในบอลถ้วยนะครับผมของเยอรมันเนี่ยเขาก็ชนะทางสตุ๊ตการ์ดไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับในการแข่งขันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับชนะอาร์บีซิกมาได้ หกศูนย์ ครับชนะทางเอาส์บวกมาได้ครับและก็นัดล่าสุดก็ชนะฮัมบูร์กมาได้ ห้าศูนย์ ครับโอ้โหต้องบอกว่าบาเยิร์นตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับแต่กลับกันแล้วนะผมกับทางเชลซีครับแข่งขันในพรีเมียร์ลีกมาสี่เกมนะผมชนะได้สองเกมเสมอได้สองเกมครับ นัดแรกในเสมอกับทางพาเลซครับนัดต่อมาครับผมชนะเวสต์แฮมได้ ห้าหนึ่ง ครับชนะฟูลแลม สองศูนย์ แต่ก็ไปเสมอเป็นฟอร์ดเองครับก็นัดที่จะเป็นฟอร์ดเนี่ยก็ต้องบอกว่า rotation นักเตะเยอะมากๆครับแน่นอนว่าเขาเตรียมตัวลุยศึกกับบาเยิร์นมิวนิกอยู่แล้วนะผมในเรื่องของตัวความพร้อมเนี่ยวันนี้ครับทางเชลซีก็ขนทัพมาเต็มแน่นปักเลยนะผมทั้งมอยเซสกาเซโดครับเอนโซเฟอร์เดสครับโคพาเมอร์เปโดโนโต้นะครับหรือเป็นทางเจาเปโดเองก็พร้อมครับผมกับการเกิดทีมอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกครับก็ความพร้อมก็ถือว่าดูดีเลยทั้งโจชัวคิมมิดครับลุยเดอาร์ครับกอเลกาครับไหนจะเป็นทางแซจนาบี้ครับหน้าเป้าอย่างเฮอริเคนก็พร้อมก็ต้องบอกว่าความพร้อมของสองทีมนี้ถือว่าดูดีมากๆครับแต่มองโดยรวมแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าทางเชลซีแอบดูเสียเปรียบอย่างมากครับในการที่ต้องบุกไปเยือนทางบาเยิร์นมิวนิกครับถึงในเรื่อง head to head ครับก็ทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็ดูเหนือกว่าด้วยแต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ครับทางเชลซีเขามาลุยศึกทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับจากนัดที่แล้วเนี่ยกับการที่เจอเบรนท์ฟอร์ดเขา rotation นักเตะเยอะมากๆครับและวันนี้ต้องใส่สูตรเต็มแต่ถ้าเปรียบเทียบกับการที่เจอบาเยิร์นมิวนิกณปัจจุบันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับที่ทางสิงห์บลูเชลซีจะต้านอยู่ครับและกระแสเปิดมาวันนี้นะครับผมทางบาเยิร์นมิวนิกขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูก็ได้ยิ้มมุมปากแล้วถ้าประตูที่สองมาทุกอย่างดูใสครับแต่จุดเด่นสองทีมนี้ผมบอกเลยว่าสองทีมนี้มีเกมรุกตัวจบสกอร์ที่มันดีทั้งคู่ครับและกระแสสูงเปิดมาขอแค่มีประตูที่สี่ครับทุกอย่างก็ดูใสครับถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงๆวันนี้ผมก็ยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกแอบมีความน่ากดมากกว่าครับแต่ถ้าจากมองว่าเราเป็นแฟนเชลซีด้วยเนี่ยให้ลุ้นทั้งสองฝั่งเนี่ยผมมองว่าเรากดสกอร์สูงก็มีโอกาสเหมือนกันก็ให้เลือกเชียร์สองช่องทางแล้วกันนะผมไม่ไปที่บาเยิร์นมิวนิกก็กดสกอร์สูงไปแล้วกันนะผมสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่สามที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางอตาลันตาครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นปีสองพันยี่สิบครับเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะทางอตาลันตาไปได้นะผมก็ชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่งนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าฟอร์มบาเยิร์นมิวนิกครับในการแข่งขันมาทั้งหมดสี่เกมหลังเนี่ยเขาก็ชนะไปสี่เกมติดเลยในบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับไล่แต่การที่ชนะน็องต์ หนึ่งศูนย์ ครับชนะอองเช่ หนึ่งศูนย์ ชนะโตลุสนะครับผมด้วยสกอร์หกประตูต่อสามครับแล้วก็ชนะทีมอย่างทางรองครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ เองก็ถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆครับกับการทีมเยือนจากทางอตาลันตาครับแข่งขันในลีกการโชคเซเรียอาอิตาลีมาสามเกมครับก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวคือการที่ชนะเลเช่นัดล่าสุดครับในการเล่นในบ้านตัวเองชนะด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง ครับแต่เสมอปาม่าครับเสมอกับทีมอย่างปีซ่าครับก็โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนะผมสำหรับเรื่องฟอร์มและเรื่องมาตรฐานและยิ่งตัวนักเตะครับทีมอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะผมอาจจะขาดเดมเบเล่ไปนะผมก็เป็นตัวหลักตัวสำคัญเหมือนกันแต่ตัวที่เหลือครับอย่างกอนซาโลรามอสครับวิตินยาครับเจ้าเนเวสครับหรือฟาเบียนหลุยเองก็พร้อมก็ถือว่าความพร้อมของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะผมอาจจะขาดในเรื่องของตัวเลื้อยนะผมแต่ในเรื่องของการจบแดนกลางเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแน่นปักเลยนะผมและกระแสวันนี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูแน่นอนว่ากระแสแอปเปิดมาแรงนะครับผมแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของมาตรฐานตัวนักเตะในเรื่องของชื่อชั้นทีมและก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงแอบดูเหนือกว่าจริงครับถ้าเลือกไปแล้วเชียร์วันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะเปิดบ้านชนะได้แน่นอนครับสองประตูมีเห็นจิ้มที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับคืนนี้ครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นคู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับมีทางอินเตอร์มิลานเองคู่นี้ครับเคยเจอกันมานัดล่าสุดเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปในปี สองพันแปด เลยนะผมเป็นทางอินเตอร์มิลานครับชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เลยนะครับ ฟอร์มของทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมเองถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมแข่งขันมา ห้า เกมครับยังไม่แพ้ใครเลยนะผมในลีกของตัวเองเนี่ยนัดแรกครับชนะเทลสตาร์ได้ครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับนัดต่อมาเนี่ยบุกไปเยือนทางโกเฮดิเกิลครับจบที่เสมอ สองสอง ครับแล้วก็ชนะทางเฮโรเคสได้ครับในการลี่เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะโชเล่ได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าอาแจกนะผมเล่นในบ้านมา สาม เกมก็ชนะได้ สาม เกมเลยแต่เกมไปเยือน สอง เกมครับก็เสมอ สอง เกมเนาะแต่กับทางอินเตอร์ครับถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมก็ต้องบอกว่าแย่ผิดปกติครับนัดแรกมาเนี่ยเขาก็ชนะโตริโน่ได้ครับด้วยสกอร์ ห้าประตูศูนย์เลยนัดต่อมาครับไปแพ้อูดิเนเซ่ครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง และนัดล่าสุดครับไปแพ้ยูทูครับด้วยสกอร์ สี่สาม ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของทางอินเตอร์มิลานแอบดูพลิกผันอย่างมากครับแต่ว่ามองในเรื่องของตัวนักเตะในเรื่องของความพร้อมเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานทีมนะผมเราก็ต้องบอกว่าอินเตอร์แอบดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับในการที่มีประสบการณ์ที่ดูดีด้วยนะผมในเรื่องของชื่อชั้นลีกไหนจะเป็นมาตรฐานนักเตะที่มันดูเหนือกว่าครับแต่กับการที่มาเจอแจกแต่แน่นอนครับว่ากระแสเปิดมาแบบนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความที่อาแจกเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วนะผมสองทีมนี้มันมีในเรื่องของเกมรุกที่มันดีนะผมอาแจกเกมรับรั่วนะครับผมทางอินเตอร์ณปัจจุบันนี้ก็เกมรับรั่วเหมือนกันถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงวันนี้ผมมองว่าเรากดสูงคู่นี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับในเรื่องของตัวจบสกอร์สองทีมนี้ไว้ใจได้ครับถ้าเลือกไปก็ขอกดสูงที่ทางอินเตอร์มิลานไว้ดีกว่านะครับวันนี้ก็จัดไปทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปทางลิเวอร์พูลเองตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิกหรือสกอร์สูงครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางสูงอินเตอร์มิลานเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ